สวัสดีครับเพจ Mr. Vray Gadget and Review นะครับ วันนี้ผมอยู่กับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะ Roborock S7 MaxV Ultra นั่นเอง เป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะรุ่นท็อปของซีรีส์ครับ S7 MaxV เลยทีเดียวนะครับ และยังถือเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับที่ตอบโจทย์การใช้งานสำหรับผู้ใช้นะครับ ซึ่งการใช้งานเนี่ยขอบอกไว้เลยว่าง่ายมากๆนะครับ แล้วก็การทำงานเนี่ยยืดหยุ่นมากๆด้วยนะครับ เราสามารถสั่งการทำงานนะผ่านตัวแอปพลิเคชันเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลย และยังมีไฮไลท์เด็ดครับ ตัวของ Roborock ตัวนี้นะเขาจะมี Dual Camera หรือกล้องคู่ครับ ซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะวิดีโอคอลนะตรวจตราการทำความสะอาดภายในบ้านได้ด้วยนะครับ อันนี้ไม่ธรรมดาเลย และสำหรับ Roborock S7 MaxV Ultra นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นท็อปนะ แต่ทั้งนี้เนี่ยเขาจะผลิตออกมาเนี่ยด้วยกันทั้งสิ้น 3 รุ่นครับ รุ่นแรกหรือรุ่น Standard นั่นเองครับ เป็นรุ่น Roborock S7 MaxV ธรรมดานะครับ และรุ่นที่ 2 เป็นรุ่น Roborock S7 MaxV Plus นะครับ ตัวนี้เขาจะแถม Roborock Auto Empty Dock หรือแท่นเก็บฝุ่นอัตโนมัตินั่นเองนะครับ
และ Roborock S7 MaxV Ultra ที่ผมจะรีวิวในวันนี้นะครับ มาพร้อมกับ Roborock Auto Empty Wash Fill Dock ครับ แท่นทำความสะอาดตัวเองอัตโนมัติ หรือเรียกสั้นๆว่า Ultra Dock นั่นเองครับ
โอเค ในส่วนนี้ครับเราไปดูสเปค หรือจุดเด่นนะที่น่าสนใจของเจ้า Roborock S7 MaxV Ultra ตัวนี้กันดีกว่าว่ามีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะ Roborock S7 MaxV Ultra มาพร้อมเทคโนโลยีการหลบหลีกสิ่งกีดขวางบนพื้นด้วยระบบ Reactive AI 2.0 ขับเคลื่อนโดยกล้องคู่ Dual Camera และเซ็นเซอร์ LiDAR สามารถรับรู้สิ่งแวดล้อมด้วยภาพ RGB และแสงที่มีโครงสร้าง3มิติครับทำให้ S7 MaxV ตัวนี้มีระบบนำทางที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา ด้วยแรงดูด 5,100 PA HyperForce Stormer สามารถเก็บสิ่งสกปรกและฝุ่นละอองได้มากยิ่งขึ้น แม้กระทั่งเศษฝุ่นต่างๆ ที่มองไม่เห็นเลยทีเดียวครับ สามารถเลือกฟังก์ชันสัตว์เลี้ยงโดยจะระบุได้ว่ามีสัตว์เลี้ยงเช่นน้องหมาหรือน้องแมว หุ่นยนต์จะทำงานแบบระมัดระวังมากยิ่งขึ้นครับ และหลีกเลี่ยงไม่ให้ชนสัตว์เลี้ยง หรือกวาดเศษอึของสัตว์เลี้ยงได้เช่นกันครับ มีฟิลเตอร์กรองฝุ่นด้วยระดับการกรองแบบ HEPA E11 ครับ ซึ่งสามารถกรองฝุ่นได้ละเอียดรวมไปถึงฝุ่น PM 2.5 ละอองเกสรดอกไม้ เชื้อรา และสามารถเปลี่ยนหรือล้างทำความสะอาดฟิลเตอร์กรองฝุ่นแล้วนำกลับมาใช้ต่อได้นั่นเองครับ ระบบการถูแบบสั่นสะเทือนด้วยเทคโนโลยี Sonic Mopping การสั่นสะเทือนเพื่อการถูไปมาที่มากถึง 3,000 ครั้งต่อนาทีทำให้สามารถทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึก และมีประสิทธิภาพสูงสุด มีระบบ Auto Lifting ครับ การยกผ้าถูพื้นขึ้นอัตโนมัติกรณีเมื่อเจอพื้นพรมครับ เราสามารถดูดฝุ่นและถูพื้นในเวลาเดียวกันได้ ไม่ว่าจะเป็นบนพื้นพรมหรือบนพื้นอื่นๆ นั่นเองครับ รองรับการใช้งานคู่กับ Roborock Auto Empty Wash Fill Dock แท่นทำความสะอาดตัวเองอัตโนมัติ ลดขั้นตอนการทำความสะอาด และการดูแลรักษา อีกทั้งยังเพิ่มประสิทธิภาพการทำความสะอาดให้กับหุ่นยนต์ของคุณได้อีกด้วยครับ
ว้าว อ่ะมีแผ่นรองอยู่บริเวณด้านบนนะครับ ก็จะมีพวก คานประกอบการใช้งานในแต่ละส่วนประมาณนี้ครับ นี่ น่าจะเป็นพวกคู่มือการใช้งานนะครับ เดี๋ยวลองแกะดูนะมีอะไรบ้าง ละเอียดมาก เอาจริงๆนะก่อนใช้งานเนี่ยศึกษากันสักนิดนึงก็ได้นะครับ เพราะว่าทุกอย่างรวมอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะ น่าจะเป็นตัวฐานนะครับที่ให้ล้อมันขึ้นมาตรงบริเวณตรงนี้นะครับ มาแล้วฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวหุ่นยนต์หลักของเรานะครับ Roborock S7 MaxV นะครับ สายไฟครับต่อเข้ากับแท่นชาร์จนะ เรียกได้ว่ามันเป็น dock ที่แบบรวมนะทั้งหมดเลยในเรื่องของการชาร์จด้วยนะครับ แท่นที่ ล้างตัวเองอัตโนมัติด้วยนะครับ แล้วก็ เติมน้ำดักฝุ่นดูดน้ำเสียอะไรของเขาเนี่ยอยู่บริเวณด้านบนนี้นะครับ โอเคครับ ในส่วนนี้เรามาใช้งานจริงกันดีกว่านะครับอันดับแรกนะควรทำการตรวจเช็คครับส่วนต่างๆของตัวเครื่องก่อนนะครับ เนื่องจากว่าตัวเจ้า Roborock S7 MaxV Ultra ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีจุดที่เราต้องตรวจเช็คว่าเราใส่อะไรลงไปครบแล้วหรือยัง ส่วนแรกเลยคือส่วนของที่เป็น HEPA filter หรือตัวกรองฝุ่นนั่นเองนะครับ ตัว HEPA filter จะอยู่บริเวณด้านบนของตัวเครื่องนะครับ นี่ เปิดออกมาเราตรวจเช็คก่อนนะเราใส่ไปแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ใส่ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ปิดฝาเรียบร้อย และอีกส่วนหนึ่งครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะ เป็น water tank นะครับ เราดึงออกมาแบบนี้ แล้วก็ทำการเติมน้ำเข้าไปครับ เราเติมน้ำเข้าไปเลย เติมไปจนเต็มเลยนะครับ ปิดจุกด้านบนตรงนี้นะ และนำใส่กลับเข้าไปแบบเดิมนะครับ เรียบร้อยละไม่มีอะไรนะครับ บนเครื่องก็มีให้เติมน้ำสะอาดเข้าไปบริเวณตรงนี้นะครับ และใส่ตัวของ HEPA filter ครับบริเวณด้านบนแค่นั้นเองนะครับ โอเค แล้วก็ส่วนต่อไปนะเป็นการใส่เรียกว่าเป็น clean water tank ครับ เป็นแท้งใส่น้ำสะอาดนั่นเองนะครับ แท้งใส่น้ำสะอาดนะจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ ส่วนแท้งบริเวณด้านนี้ครับ มันจะเป็นแท้งที่ดูดน้ำสกปรกครับขึ้นมาด้านบนแล้วก็เก็บแล้วก็เอาไปทิ้งนั่นเองนะครับ อย่าใส่สลับกันนะ วิธีการใส่ก็ง่ายๆเลยนะครับ กดดันลงไปแบบนี้ เปิดออกมา เทน้ำใส่ก็ได้นะครับ หรือจะ ดึงออกมาแล้วเอาไปเติมน้ำก็ได้เช่นเดียวกัน อุ้ย3 ลิตรครับ ถังด้านบน Clean Water Tank นะ ใส่น้ำสะอาดเนี่ยได้ 3 ลิตรนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ และอีกส่วนหนึ่งครับ เป็น ถัง เก็บฝุ่นนะ ก็อยู่บริเวณด้านนี้นะครับ ใส่ไปเลย ปึ๊บ แล้วก็เอาฝาตรงนี้ครอบเข้าไปนะครับ ดูดีนะ อย่าไปทับไอ้ตรงผ้านะครับ อ่ะแค่นี้เอง เราสามารถที่จะใช้เครื่อง Roborock นะครับทำความสะอาดบ้านเนี่ยด้วยการกดปุ่มบนตัวเครื่องได้เลยนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องต่อแอปพลิเคชันก็ได้นะ แต่ทั้งนี้แนะนำต่อแอปพลิเคชันจะดีกว่า เนื่องจากว่ามันจะมีฟังก์ชันให้เลือกใช้งานเนี่ยมากกว่านั่นเองนะครับ ปุ่มแรกก่อนนะครับผมเป็นปุ่ม Home นะครับ ซึ่งปุ่มนี้เนี่ยมันจะมีหน้าที่พานะครับตัวของเจ้า Roborock ตัวนี้เนี่ยเข้าไปยัง Charging Dock ให้แบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ส่วนปุ่มตรงกลางเป็นปุ่มเปิดปิดหรือปุ่ม power ครับ กดค้างไว้แล้วจะมีเสียงนะ แล้วก็ตัวของเครื่องเนี่ยเขาจะมีการประมวลผลสักพักหนึ่งและเข้าไปยังโหมดความสะอาดครับ กดทำความสะอาดผ่านปุ่มนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ปุ่มบริเวณด้านซ้ายมือครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม spot cleaning นะครับ ก็คือเป็นปุ่มที่ใช้ทำความสะอาดนะในพื้นที่จำกัดนั่นเองนะครับ
Starting to clean.
นี่เขาก็จะทำการเหมือนเป็นการสแกนพื้นที่ในห้องให้ก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในพื้นที่แบบนี้เนี่ย เครื่องจะตกไหม <laughs> ก็สรุปนะ จะตกหรือเปล่าในพื้นที่ที่อาจจะมีความลาดชัน แล้วก็อาจจะอยู่บริเวณชั้นบนนะ บางทีมันอยู่ติดบันไดอะไรอย่างเงี้ยรับประกันไม่ร่วงแน่นอนครับ
ตอนนี้ผมลงมาข้างล่างแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำความสะอาดจริงกันดีกว่านะ เบื้องต้นผมเข้าแอปพลิเคชันมานะครับ หน้าแรกของตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเขาก็จะแสดงนะเรื่องของ ฟังก์ชันต่างๆเนี่ย หลายอย่างเลยนะครับ เรื่องของการควบคุมด้วยเสียงนะครับ การจัดการบ้าน การแชร์อุปกรณ์รวมไปถึงการอัปเกรดเฟิร์มแวร์ได้ด้วยนะครับ และยังสามารถดูข้อความแจ้งเตือนจากระบบได้ด้วยครับ อย่างเช่นว่าตัวของหุ่นยนต์อาจจะ ล้อติดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีข้อความเตือนมาให้นะครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะ แล้วเรื่องของระบบการปรับความละเอียดในการถูพื้นนะครับ คือเราสามารถเป็นโหมดดูดฝุ่นและโหมดถูพื้นแบบ 2 in 1 ได้นะครับ มีโหมดเงียบ โหมดสมดุล แล้วก็โหมดเทอร์โบ รวมไปถึงโหมดสูงสุดนั่นเองนะครับ แล้วก็ปรับความแรงของการถูพื้นได้ด้วยนะครับ หรือจะเลือกเป็นการถูพื้นอย่างเดียวก็ได้เช่นเดียวกันครับ ปรับความแรงได้อะไรก็ว่าไปนะครับ รวมไปถึงการดูดฝุ่นอย่างเดียวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อีกทั้งยังสามารถกดปุ่ม Max Plus ครับ นี่ ก็คือเขาจะใช้พลังงานแบบสูงสุดเลยนะ มี เลือกอะไรแบบเยอะแยะมากมายนะครับ เกี่ยวกับการปรับแต่งเรื่องของการทำความสะอาดเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดพอสมควรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองเข้าไปที่โหมดหุ่นยนต์ดูนะครับ เขาก็จะมีการสแกนเรื่องของแผนที่ให้นะครับ ตอนนี้ ผมเป็นบริเวณชั้นล่างของบ้านนะ ผมลองกดทำความสะอาดดูนะ อันนี้เป็นแบบไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยนะครับ จะเห็นว่าเขาพูดภาษาไทยได้ด้วยนะ ไม่ธรรมดา เขาก็จะขึ้นเป็นตัวสัญลักษณ์ที่เขาใช้ระบบ Reactive AI นะ มันก็จะทำการวิเคราะห์วัตถุให้ว่าอันไหนเนี่ยควรที่จะเข้าใกล้อันไหนควรที่จะออกห่างได้นะครับ ก็ถือว่า เทพมากๆเลยนะ
ตอนนี้คือเราเปิดไฟหมดเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำการปิดไฟนะครับ ตัวของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยเขามีไฟ LED ด้วยนะ ช่วยส่องสว่างในการทำความสะอาดด้วย อันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ ตัวเครื่องเขาจะมี Dual Camera หรือกล้องคู่บริเวณด้านหน้าของตัวเครื่องนะ เราสามารถที่จะกดวิดีโอคอลครับคุยกับคนในบ้านได้นะครับ รวมไปถึงเราสามารถที่จะบังคับตัวหุ่นยนต์เนี่ยให้เคลื่อนที่ไปแบบเรียลไทม์ได้ด้วยนะครับ วิธีการตั้งค่าก็ง่ายๆเลยนะครับ กดไปตรงปุ่มด้านข้างที่เป็นรูปวิดีโอตรงนี้นะครับ กดตกลงนะ เสร็จแล้วเขาจะให้เราเนี่ย ทำการกด 3 ปุ่ม กดค้างพร้อมกันไว้ประมาณสัก 3-5 วินาทีนะครับ
การดูแบบรีโมทถูกเปิดใช้งาน
เสร็จแล้วเขาจะให้เราตั้งค่าความปลอดภัยด้วยนะครับ
การดูแบบรีโมทเปิดใช้งานอยู่
อ๋อ นี่ครับ มันจะมีภาพโชว์แบบนี้เลยนะ
กำลังเริ่มต้นรีโมทคอนโทรล
<laughs> สวัสดี และลองกดโทรดูนะ กดโทรก็เครื่องมันจะหยุดทำงานแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว ลองพูดดูนะว่ามันจะมีอะไรออกมาจากตัวเครื่องหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราก็ใช้ในการโทรคุยกับคนในบ้านได้นะครับ หรือคุยกับแมวก็ได้นะ ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ น้องแมว <laughs> กำลังขูดตัวเครื่อง ตอนนี้มีแมวมาอยู่บริเวณหน้าเครื่องของเรานะครับ อ่ะประมาณนี้ อันนี้คือฟังก์ชันวิดีโอคอลของ Roborock S7 MaxV Ultra นะครับ โอเค ก็ได้ชมการทดสอบรีวิวใช้งานจริงหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะ Roborock S7 MaxV Ultra กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นที่ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยครอบคลุมมากๆครับ เรื่องของการใช้ระบบ AI เข้ามาช่วยครับ มีกล้องคู่ Dual Camera ที่สามารถวิดีโอคอลได้ รวมไปถึงฟังก์ชันการทำ 3D Mapping ที่ล้ำยุคมากๆนะครับ และในเรื่องของการทำความสะอาดตัวเองด้วยแท่นอัตโนมัติครับ หรือ Ultra Dock ครับก็จะเป็นเรื่องของการซักผ้าม็อบถูพื้นอัตโนมัตินะครับ การเก็บฝุ่นไปยังแท่นเก็บฝุ่นอัตโนมัติ ทุกอย่างเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เขาจะจัดการตัวเองทั้งหมดเลย อันนี้ถือว่าเทพมากๆครับ และสำหรับท่านที่สนใจนะครับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นสเปคเทพแบบเจ้า Roborock S7 MaxV Series นะครับเบื้องต้นจะมีราคาโปรโมชั่นพิเศษนะ และยังรับประกันนานสูงสุดถึง 3 ปีเต็มด้วยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 26,900 บาทครับ จากราคาเต็ม 50,000 กว่าบาทเลยนะ และรุ่นที่ 2 ครับ เป็น Roborock S7 MaxV Plus นะครับ โปรโมชั่นพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 37,900 บาทครับ จากราคาปกติ 76,900 บาทเลยนะครับ และรุ่น Roborock S7 MaxV Ultra ครับ รุ่นที่ผมรีวิวอยู่ณเวลานี้นะครับ ราคาโปรโมชั่นพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 42,900 บาทครับ จากราคาปกตินะอยู่ที่ 91,900 บาทเลยทีเดียวนะครับ และท่านที่ซื้อรุ่นแรกไปนะครับ หรืออยากที่จะได้ตัวของ Auto Wash Fill Dock หรือ Ultra Dock เพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถไปซื้อแยกเพิ่มเติมทีหลังได้นะครับ ราคาโปรโมชั่นพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 16,900 บาทครับ จากราคาปกตินะ ตัวของแท่น Dock เองเนี่ยอยู่ที่ 41,900 บาทเลยทีเดียวครับ
ครับ ซึ่งราคา
สามารถที่จะดูข้อมูลผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมได้ที่ Roborock Thailand นะครับ และสามารถเพิ่มเติมได้ที่ Line แอดนะครับของทาง Roborock Thailand เพิ่มเติมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งช่องทางการติดต่อต่างๆนั้น รวมไปถึงราคาโปรโมชั่นต่างๆ ผมจะลงลิงก์ให้ใต้โพสต์นี้ทั้งหมดครับ โอเค แล้วสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ